ข้อดีข้อเสียมนุษย์เงินเดือน วันนี้จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของมนุษย์เงินเดือนนั่นเองครับ ก็ต้องทราบแล้วครับว่าอาชีพที่คนทำส่วนมากก็คืออาชีพมนุษย์เงินเดือนนั่นเอง เพราะว่าอะไรครับ เราจะเห็นว่าช่วงเวลาจันทร์ถึงศุกร์ที่เป็นเวลาทำงานเนี่ย ช่วง working hour นะครับ หรือช่วงตอนเช้าที่คนไปทำงานก็รถติดเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้ว รถก็ทุเลาเบาบางคนก็น้อย ห้างก็ไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าคนส่วนมากเนี่ยอาชีพที่ในการหาเงินก็คือการเป็นมนุษย์เงินเดือนนั่นเอง แล้วข้อดีข้อเสียของมนุษย์เงินเดือนคืออะไรนะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับ ข้อแรกเลยนะครับ ข้อดีของมนุษย์เงินเดือนแน่นอนแล้วว่า ได้รายได้ที่แน่นอนนะครับ แล้วก็มีเครดิตในการกู้เงินด้วยนะ เพราะว่าอะไรครับ เป็นมนุษย์เงินเดือนนั้น พอสิ้นเดือนก็ได้รับเงินเดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ ได้รับเงินเดือนสม่ำเสมอในทุกเดือนนะครับ แล้วก็มีเครดิตในการที่จะกู้ทำบัตรเครดิตต่างๆได้ด้วย เพราะว่ามีรายได้ที่แน่นอนในทุกๆเดือนนั่นเองครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เด่นชัดเลยตามชื่ออยู่แล้วมนุษย์เงินเดือนนั่นเองครับ ต่อมานะครับ การเป็นมนุษย์เงินเดือนอีกข้อหนึ่งก็คือข้อดีก็คือได้รู้จักกับคนที่หลากหลายนะ เพราะว่าในบริษัทบริษัทหนึ่งนั้นก็จะมีฟังก์ชันการทำงานที่แตกต่างกันนะครับ ก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะรู้จักคนต่างแผนกนะครับ แล้วก็ทำให้มีสังคมที่กว้างขึ้นนะ คือรู้จักแผนกบัญชี แผนก HR ทรัพยากรบุคคลนะครับ แผนกการตลาดอะไรแบบนี้นะ ซึ่ง อันนี้แหละก็คือทำให้เรามีคนรู้จักที่อาจจะหลากหลายสาขานะครับ แล้วก็ได้พบเจอกับคนที่หลากหลายอาชีพในบริษัทเดียวกันได้ด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น มีสังคมนั่นแหละ ก็คือมีสังคมของมนุษย์เงินเดือนอีกประเภทหนึ่งนั่นแหละเนี่ยอันนี้คือข้อดีครับ ข้อดีที่3นะครับก็คือ มีสวัสดิการมีประกันนะ โดยทั่วไปบริษัทขนาดใหญ่ก็จะมีประกันสุขภาพให้นะครับ ประกันสุขภาพนะครับ บางที่ก็มีเกี่ยวกับทำฟันด้วยนะ แล้วก็มีประกันต่างๆ หรือว่ามีสวัสดิการต่างๆอีกด้วยนะครับ เช่นค่าเดินทางนะครับ ค่าโทรศัพท์นะ อะไรแบบนี้นะ ก็จะมีรายได้ต่างๆนะ รวมถึงการลาป่วยลากิจนะ วันหยุดพิเศษต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นสวัสดิการที่มนุษย์เงินเดือนได้รับนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนั่นเองครับ ต่อมานะครับ ข้อดีข้อหนึ่งมองเป็นข้อดีก็ได้ก็คือการทำงานเป็นเวลานะ เพราะว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนนั้นก็ทำงานส่วนมากก็จะ1ศุกร์นะ บางที่ก็จะ1เสาร์นะครับ หรือบางที่เสาร์เว้นเสาร์ แล้วก็มีกำหนดเวลาในการทำงานที่ค่อนข้างชัดนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นข้อดีก็ได้สำหรับใครบางคน ก็คือมองแล้วรู้ว่าตัวเองต้องทำงานเวลาไหน พักเวลาไหนนะครับ มีวันหยุดเวลาใด อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของมนุษย์เงินเดือนนั่นเอง ข้อดีข้อหนึ่งนะครับก็คือ วันหยุดก็ได้เงินนะเพราะว่าถ้าเป็นเงินเดือนแล้วเนี่ย ถึงเราจะหยุดเนี่ยครับเราก็ยังได้เงินอยู่นะครับ เช่นเราอาจจะหยุดพักร้อนนะครับลาป่วยนะเราก็ยังได้หยุดเราก็ยังได้เงินเดือนเหมือนกันเพราะว่าเงินจ่ายเป็นรายเดือนนะครับไม่ได้จ่ายเป็นรายวันนะเพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ถึงจะหยุดก็ยังได้เงินนะหยุดในที่นี้หมายถึงว่าหยุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดหยุดแบบไม่ทำงานเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นะอันนี้คนละอันกันนะครับความหมายคือป่วยนะครับวันหยุดพิเศษ วันหยุด holiday นะครับหรือวันหยุดที่เราลานะครับก็ยังได้รับเงินเดือนโดยปกตินั่นเองอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของมนุษย์เงินเดือนครับ ต่อมานะครับก็ได้ประสบการณ์นั่นแหละเพราะว่าถ้าเราเข้าไปสมัครในตำแหน่งงาน นั้นๆเนี่ยเราก็จะได้ประสบการณ์โดยที่เราไม่ต้องรับความเสี่ยงเองนะครับเพราะเป็นบริษัทลงทุนนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์เหมือนกันแหละเราได้ประสบการณ์โดยที่เราไม่ได้ลงทุนนะครับใช้บริษัทเป็นคนลงทุนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูข้อเสียกันบ้างดีกว่า ข้อเสียนะครับ ข้อเสียที่จะเจอเลยก็คือเวลาทำงานในองค์กรเนี่ยก็จะเจอลักษณะการเมืองในองค์กรนะครับที่ทำให้บางครั้งก็ปวดหัวนะเพราะว่า แต่ละฝ่ายนั้นก็มีความเห็นที่แตกต่างกันมีกลุ่มมีพวกที่แตกต่างกันทำให้เกิดความวุ่นวายบางทีไปทำงานก็รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องนะครับมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับ แล้วก็ มีความไม่แฟร์เกิดขึ้นเพราะว่ามีการเมืองนั่นเองครับ ต่อมาครับข้อ2รายได้ที่แน่นอนถ้ามองเป็นข้อเสียก็คือเป็นรายได้ที่ทำให้เรารวยไม่ได้นะครับเพราะว่าเรารายได้ที่ค่อนข้าง สม่ำเสมอนะแต่ว่าก็ไม่เพิ่มแบบก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นแล้วการ ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยโอกาสจะรวยก็ค่อนข้างที่จะยากกว่าการทำธุรกิจนะครับก็จะได้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียก็ได้เหมือนกันนะ ต่อมาครับข้อที่3ข้อที่3เนี่ย ต้องทำงานแบบหลายๆคนนะครับทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยนะซึ่งบางครั้งการทำงานร่วมกับคนอื่นก็หมายความว่าก็ต้องให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ไม่แสดงว่าตัวเองไม่ทำงานแบบโดดเด่นไปหรือแย่ไปนะพูดง่ายๆคือเกาะกลุ่มนั่นแหละนะครับถึงจะเป็นการทำงานในองค์กรที่ดีนะบางคนมีความสามารถแหละแล้วก็ทำบางทีก็ไม่ประสบความสำเร็จในองค์กรนะครับเพราะว่า ก็จะเจอเพื่อนร่วมงานนี่แหละขัดแข้งขัดขาอะไรแบบนี้นะครับทำให้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้นะก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะผมมองว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า บางคนมีความสามารถมากแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถใช้ความสามารถนั้นทำได้นะต้องทำตามน้ำเพราะว่าทำโดดเด่นไปปรับปรุงกระบวนการทำให้ดีขึ้นสุดท้ายแล้วก็อาจจะ ไม่ประสบความสำเร็จในองค์กรเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ต้องการอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญข้อหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับ ต่อมาครับข้อเสียข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนมันก็เหมือนอยู่ในกำมือคนอื่นนะครับยากที่เราจะกำหนดลิขิตชะตาตัวเองได้นะเช่นเราต้องอยู่ภายใต้หัวหน้านะครับแล้วหัวหน้าคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีแล้วก็เลือกที่รักมักที่ชังชอบคนนั้นชอบคนนี้โดยไม่ได้ดูผลงานไม่มีความยุติธรรมแบบนี้ก็อาจจะเกิดความทุกข์เกิดไม่แฮปปี้ได้นะครับแต่บางคนก็เลือกที่จะอดทนเพื่อที่จะแลกกับเงินเดือนที่ได้ในทุกๆเดือนนะครับก็ต้องทนอยู่ในสภาวะที่ ประมาณว่าไม่มีความสุขแบบนี้ ต่อมานะครับอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะ ปัญหาข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ การได้เงินเดือนนะครับที่ ไม่พอใช้บางคนได้เงินเดือนก็ได้ไม่มากนะครับก็รู้สึกว่า เงินเดือนเท่านี้ยังไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพหรือใช้ไม่เพียงพอแบบนี้นะครับ แล้วก็การที่จะได้เงินเดือนเยอะๆนั้นก็เป็นไปได้ยากหรือขึ้นเยอะๆนั้นก็เป็นไปได้ยากเช่นเดียวกันนั่นเองครับ ต่อมาข้อเสียข้อหนึ่งนะครับก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าคนส่วนมากนะครับก็จะใช้เป็นมนุษย์เงินเดือนก็จะตื่นมาแต่เช้าออกไปทำงานณเวลาเดียวกันนะซึ่งช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่รถติดนะครับแล้วก็เดินทางยากนะถือว่าจะเดินทางรถไฟฟ้าก็ตามทีนะรถไฟฟ้าก็แน่นมากนะครับบางครั้งต้องรอหลายขบวนกว่าจะได้ขึ้นด้วยนะก็ถือว่า มันเหมือนกับ คนส่วนมากทำเป็นมนุษย์เงินเดือนนะก็ทำให้เวลาออกไปทำงานตอนเช้ารถก็ติดนะตอนกลับรถก็ติดนะครับหรือว่าในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยคนก็ไปเที่ยวเยอะเหมือนกันนะตรงนี้แหละก็ถือว่าอาจจะเป็นข้อเสียได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของมนุษย์เงินเดือนแหละครับ จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการมนุษย์เงินเดือนนั้นก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแล้วท่านผู้ฟังล่ะครับอยากจะทำ เป็นอาชีพอะไรระหว่างมนุษย์เงินเดือนกับเจ้าของกิจการนั่นเองนะครับ